เอาบักคำกับลืมมาลงตัวนี้
ถอยถอยถอย
ใส่ถอยให้ยายเอานี้ใส่ลูก
ถอยถอยน้องเพชรถอย
ถึงมอเด้อจะถึงมอแล้วเอาถุงยางใส่บ่
เรา
เลือกบ่ใส่เอาถุงดำเขานะ
เอามาใส่
เอาถุงดำใส่มันสิเปื้อนรถ no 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 ไม่เอาไม่เอาค่ะ ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา เอาน้องออกมารถจะเหยียบเอาขึ้นรถด้วย เอาน้องขึ้นรถด้วยลูก โอ้ยแผนกเป้าก็ได้ เอาขึ้นรถเลยค่ะ เดี๋ยวยายหากุญแจก่อน แต่มันไม่ปรากฏเห็นกุญแจรถตาเลยอ่ะ กุญแจรถตาอยู่ไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดี562ท่านค่ะสวัสดีมากมายสวัสดีตอนเย็นค่ะ หากุญแจรถกันด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องเพชร น้องพลอย น้องพลอยไม่เอาไม่เอา ไม่เล่นไม้นะถ้าใครดื้อไม่ให้ไปนะ ใครดื้อไม่ให้ไปด้วยนะ พลอยพลอย พลอยจ๋า พลอยจ๋า
หายังไม่ค่อยเห็นเด้สิได้โทรหาได้ป่ะนี่
โอ้สวย
โอ้ รถทำไมไม่เอากุญแจรถไว้ให้เราเนี่ย จะให้เราไปยังไงเนี่ย ตาเล่อะ
อุ้ย
เสียงไกลเว้ย
เสียงไกลค่ะ
เสียงไงน้ำเสียงไกล เจ้ามีเบอร์แล้วบ่เนี่ย
มีอยู่
โทรแม่ของข่อยมีอีกเคียงนึงข่อยไล่สดอยู่นี่
ใส่เชียงอะไร
เคียงของข่อยละเคียงมีเบอร์แล้วนะข่อยอันนั้น
เอายายโทรหาตาเล่ก่อน อึ๊บ แล้วเป่าขึ้นเลยลูกมัน
สตาร์ทรถไม่ได้ลงมาข้างล่างก่อนลูกลงข้างล่างก่อน
ร้อนมัน
สตาร์ทรถยังไม่ได้ค่ะ มามามา มานี่ก่อน ตะเล่เอาไว้ไหนกุญแจรถ มานี่ก่อนค่ะมานี่ก่อนมามามา
รับปะ ทำงานอยู่หรือเปล่า หาตาฝนสิ
ต้องหาตาฝนต้องหาตาจ่าเลย ต้องมีใครสักคนล่ะ
ว่าผันไม่เอาไปหรอก
เอาแล้วใครเอากิ๊บไปไว้ข้างๆเนี่ย ค่อยเอาปักผมม้าเขาขึ้นแหม
ค่อยไม่ได้ทำ
เขาทำเหรอ
ไม่รู้